เขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมคำตอบ พิมพามีไข่ไก่และไข่เป็ด 40 ฟอง เป็นไข่เป็ด 17 ฟอง เป็นไข่ไก่กี่ฟอง โจทย์ถามเป็นไข่ไก่กี่ฟอง โจทย์บอก พิมพามีไข่ไก่และไข่เป็ด 40 ฟอง เป็นไข่เป็ด 17 ฟอง ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ โจทย์ต้องการทราบว่าเป็นไข่ไก่กี่ฟอง มีไข่ไก่และไข่เป็ด 40 ฟอง เป็นไข่เป็ดไปแล้ว 17 ฟอง ถามว่าที่เหลือจะเป็นไข่ไก่กี่ฟอง ที่เหลือจะต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบ เราก็จะนำจำนวนของไข่ไก่และไข่เป็ดที่มีอยู่เป็นตัวตั้งก็คือ 40 ลบด้วยจำนวนของไข่เป็ดก็คือเท่าไหร่คะ ลบด้วย 17 ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 40 ลบ 17 ทำการลบเลขนะคะ 40 ลบ 17 ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบด้วย 7 มีอยู่ 0 ลบ 7 ไม่ได้ เพราะว่า 0 น้อยกว่า 7 นะคะ ต้องขอยืม มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้า ขอยืมจากเลข 4 นะคะ ขอยืมหลักหน้ามาอีก 1 เป็น 10 4 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 3 ทำการลบหลักหน่วย 10 ลบ 7 7 แล้วนับต่อไปให้ถึง 10 ค่ะ ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้ว 7 แล้วต่อไป 8 9 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วยทำการลบหลัก 10 4 ลบ 1 ไม่ใช่ 4 แล้วใช่ไหมคะ ให้ขอยืมไปแล้วเหลือ 3 ก็ต้องเป็น 3 ลบ 1 มีอยู่ 3 เอาออกไป 1 ก็เหลือ 2ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ 40 ลบ 17 เท่ากับ 23 ตอบเป็นไข่ไก่ 23 ฟอง